สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันเวลา สองทุ่มยี่สิบนาทีนะคะ ของวันที่สองนะ เดือนพฤศจิกายนนะคะ เช่นเดิมนะคะ เงินเติมพอร์ตเข้าไปที่ ห้าสิบ ดอลลาร์นะคะ ทุกวันปิมจะเติมที่ ห้าสิบ ดอลลาร์นะ ซึ่งเป็นเงินที่สามารถ stop loss ได้นะคะ ถ้าไม้แรกแพ้ก็จบงานเลยนะคะ ไม้แรกแพ้ก็จะจบงานเลยเอ่อ mother bar เขียวใหญ่นี่น่าสนใจนะคะ ถ้าเขาลงมาถึงเส้น grid นี้น่าสนใจ มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยๆดูกันนะคะ ค่อยๆดูกันว่าวันนี้กราฟจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เราจงลืมความชนะในเมื่อวานนะคะ ลืมความสำเร็จในเมื่อวานนะ กำไรที่เราได้ไปให้เราลืมไปทั้งหมดนะคะ ทุกวันคือการเริ่มต้นใหม่นะคะ เพราะตลาดเนี่ยแต่ละวันเนี่ยไม่เหมือนกันเลยสักวันนะคะ อย่าคิดว่าความสำเร็จของเมื่อวานมันจะตามเรามาในทุกๆวันนะคะ มันไม่มีทางตามเรามาในทุกๆวัน แต่สิ่งที่เราทำได้คือเราใช้เทคนิคเดิมในทุกๆวันได้นะคะ เราใช้เทคนิคเดิมที่เราถนัดในทุกๆในทุกๆวันได้นะคะ เราจงโฟกัสที่เทคนิคมากกว่าการโฟกัสที่ความสำเร็จนะคะ How to แบบเดิมผลลัพธ์น่าจะเป็นเหมือนเดิม ดังนั้นในช่วงที่ปิมเทรดนะคะ ในช่วงที่ปิมเทรดปิมจะมีสมาธิและตั้งใจดูกราฟมาก ดูการวิ่งของกราฟนะคะ ดูการวิ่งของเขานะคะ ตอนนี้อยู่แนวต้านนะ เอ เจ นะคะ แนวต้านปิมจะไม่ค่อยไม่ค่อยเล่นนะคะ ปิมจะเล่นที่แนวรับ แนวรับ อ่า น่าสนนะ คู่ คู่ออยนะคะ นี่จะขึ้นไปที่แนวต้านแล้วปล่อยเลยนะคะ ไม่ค่อยสนใจละ ถ้าขึ้นไปที่แนวต้านนะคะ ปกติคนที่เทรดแนวต้านก็จะชอบมากนะคะ ชอบมากเลย วิ่งขึ้นแนวต้าน เขาไปแตะก็ซื้อลงนะคะ แต่สำหรับปิมตีไว้เฉยๆนะคะ ไม่มีอะไร ไปดูคู่เงินอื่นกันค่ะ วันนี้ผลตอบแทนอยู่ที่ แปดสิบแปด ดอลลาร์นะคะ เอ้ย แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ ซี มีหรือยัง มีแล้ว อี จี ยังนะคะ โอเค โอ้ อยู่แนวต้านเหมือนกันนะ อี จี ไม่ยุ่งนะคะ อี ยู ก็อยู่แนวต้าน แต่โดจิเยอะมากเลยนะ นี่ก็อยู่แนวต้านอยู่เลยนะ เล่นยังไม่ได้ อ่ะ คู่นี้น่าสนนะ ออยนะคะ คู่นี้ก็น่าสนนะคะ เป็นเส้นกริดนะ แต่ตอนนี้ราคาขายเขากำลังมาแรงนะคะ ราคาขายกำลังมาแรงวิ่งมาจากแนวต้านด้านบน ถ้ามาปลายไส้ถึงน่าสนใจนะคะ มาปลายไส้ถึงน่าสนใจนะ ปล่อยก่อนนะคะ ปล่อยก่อน อยู่ตรงแนวต้านมีแรงขายรอแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกลัว มีแน่นอนนะคะ แรงขายรอแน่นอนที่แนวต้านนะคะ การซื้อสวนคืออันตรายละนะคะ ตีแนวรับไว้นะคะ น่าสนนะ คู่ออยนี่น่าสนนะ ถ้าวิ่งลงมาที่แนวรับอีกรอบหนึ่งน่าสนนะคะ เอ ซี วิ่งไปแนวต้านค่ะ ปล่อยเลย โดจิเยอะนะคะ ขอปิดนะ อี ยู นะ โดจิเยอะนะคะ การที่เป็นโดจิคือเขาลังเลค่ะ การที่เขาลังเลมากๆ มีผลทำให้มีโอกาสที่เราจะเข้าออเดอร์แพ้ได้ เพราะว่าคาดการณ์ทิศทางเขาไม่ได้นะคะ ลงมาถึงแนวรับล่างน่าสนนะคะ ขอตีแนวเขียวไว้นะคะ เป็นแนวที่มีน่าจะมีแรงซื้อเข้านะ แต่น่าจะไม่มาแล้วนะ น่าจะไม่ลงมาละ อ้าว น่าสนนะคะ มาที่เส้นกิจไหมคะ โอเคค่ะ มีจังหวะ reject นะคะ เข้าออเดอร์ไปแล้วนะ สำหรับออเดอร์นี้นะคะ เข้าค่อนข้างเร็วนะคะ เนื่องจากเห็นการวิ่งของเขาที่มาลงมาที่แนวรับนะคะ ลงมาที่แนวรับและมี rejection นะคะ มี rejection คือการปฏิเสธราคานะคะ ที่จริงราคาดีที่สุดควรที่จะเป็นราคาที่เส้น grid นะคะ ราคาที่เส้น grid จะเป็นราคาที่ดีที่สุดในการเข้าออเดอร์นะคะ เพราะแนวนี้เป็นแนวรับนะคะ แปดวิค่ะ เย็นๆน้อง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งลงมา อ้าว อย่างนี้สวยค่ะ เอานะ ออเดอร์แรกค่ะ จบไปแล้วนะคะ สำหรับออเดอร์แรกนะ ใช้เวลา สี่ นาทีนะคะ สำหรับออเดอร์แรก ออเดอร์ถัดมานี่ก็น่าสนนะคะ ถ้าเขาลงมาอีกรอบนึง แต่ว่าแท่งก่อนหน้าเขาใช้แรงซื้อเราไปแล้วนะคะ เดี๋ยวขอเก็บภาพก่อนนะคะ โอเค เขาใช้แรงซื้อไปแล้วมีโอกาสแรงซื้อหมดได้นะ การมองมุมมองของการมองของปิมนะคะ ถ้าแท่งหนึ่งมา test แนวนั้นแล้วเนี่ย แท่งถัดมามา test อีกรอบหนึ่งต้องลงลึกกว่าเดิมนะ เพราะว่าจะได้มารับแรงลึกกว่าเดิม นี่น่าสนสำหรับแนวต้านนะ อีกออเดอร์หนึ่งนะคะ สองไม้ติดหยุดนะคะ สองไม้ติดหยุด all in นะคะ all in นะคะ วิ่งมาที่แนวรับน่าสนนะ เอ เจ นะ แนวรับมีแรงซื้อรออยู่นะคะ แต่แรงขายสู้มากเลยนะ อืม ลงมาอีกรอบไหม ไม่ลงมาแล้ว โอ้โห สัมผัสที่แนวต้านนี้น่ากดสวนลงมากเลยนะ น่ากดลงมาก ค่อยๆดูไปนะคะ ตอนนี้วิ่งออกไปจากแนวรับเราแล้ว ปล่อยเลยนะ ออเดอร์ที่สอง all in นะคะ ที่ เก้าสิบสอง ดอลลาร์นะคะ ที่ เก้าสิบสอง ดอลลาร์ เหมือนที่พิมบอกนะคะ พิมถนัดการซื้อขึ้นที่แนวรับสำคัญนะคะ การซื้อขึ้นที่แนวรับ ดังนั้นถ้ากราฟวิ่งไปห่างจากแนวรับพิมแล้วพิมจะไม่ค่อยสนแล้วนะคะ ปลดรอให้เขากลับวกกลับมาใหม่ที่แนวรับเดิมนะคะ มองไกลๆเพื่อดูแนวรับฝั่งซ้ายมือนะคะ อ้อ ลงมาอีกรอบหนึ่งที่เส้นกริดนี้น่าสนเลยนะ ขอดูคู่นี้หน่อย ลงมาที่เส้นกริดล่างนะคะ ถ้าลงมานะเข้าออเดอร์ ลงมาไหม เขียวก็ได้อะ มาไหมคะ ขอปลายไส้ เอ๊ะ ราคาเขาต่ำลงเรื่อยๆนะ โอ้ ไปแล้วนะคะ ไปละดูจังหวะการวิ่งของเขาหน่อยนะคะ อืม แรงขายชนมากเลยอะอืม แนวต้านนะคะ ทะลุแนวต้านละ ไม่รู้ว่าแนวแนวรับนี้จะเอาอยู่ไหมนะ เพราะก็เทสหลายรอบนะคะ ขอปรับเลื่อนแนวรับใหม่ อ๋อ เส้นกิจ ยังไม่เห็น reject เห็น reject แล้ว แต่ว่าเขาลงมาค่อนข้างลึกมากนะคะ มีโอกาสทะลุได้ดู จังหวะ จังหวะการลงมาของเขาเนี่ยมันค่อนข้างแรงนะคะ แล้วต่ำกว่าเดิมอะ ลงมาแต่ละทีต่ำกว่าเดิม นั่นคือเหตุผลที่ไม่กล้าเข้านะคะเก็บแนวปลายไส้นะคะแท่งถัดมานี้ไม่เข้าแล้วนะคะ แท่งถัดมานี้ไม่เข้าแล้ว เข้าไม่ได้แล้วนะคะ ราคาปิดของเขาต่ำกว่า เออแม้จะอยู่บนแนวเขียวของเราแต่ก็อันตรายนะคะ มีโอกาสที่จะโดนเทลงมานะ อ้าว คู่นี้น่าสนนะ นี้ยังอยู่แนวต้านอยู่เลย นี้เข้าไม่ได้แล้วนะคะ เข้าไม่ได้เพราะอะไร เขาเริ่มประชิดแหละ เขาเริ่มประชิดแนวรับเรามากเกินไป แนวรับนี้อาจจะหมดแรงได้นี่คือเหตุผลที่ทำไมถึงไม่เข้าออเดอร์นะคะ นะเห็นไหม คือแนวเนื้อแท่งก่อนหน้าเนี่ยมีการปิดใกล้ใกล้กว่าเดิมอะค่ะ คือต่ำกว่าเดิมอะปลายไส้ลงมาต่ำกว่าเดิม เลยมีโอกาสที่จะทะลุสูง แบบนี้เราจะไม่เล่นนะคะ เนี่ยนะคะ แนวแท่งก่อนหน้าเนี่ยลงมาลึกเกิน เราหาแนวรับล่างเลยนะ แนวรับล่างที่แข็งแรงเลยนะ เลื่อนได้เลื่อนเลยนะคะ นี่นะคะ แนวนี้นะ รอเขาหลุดลงมาค่ะ รอเขาหลุดลงมา โอ้โห หลุดลงมาอย่างสวย มีรีเจ็คขึ้นอีก อืม การเข้าออเดอร์มีความเสี่ยงหน่อยนะคะ เพราะว่าแรงขายกำลังมาแรง เหมือนน้ำเชี่ยวแล้วเราเอา โอ้โห ลงมาลึกเลย อย่างสวย ขึ้นไปอย่างสวยเลยค่ะ อือหือ มีแรงซื้อสวนขึ้นตลอดนะ สำหรับคู่ออยเนี่ย คู่น้ำมันเนี่ย เออ เป็นคู่เงินที่น่าสนนะคะ มีแรงซื้อขึ้นตลอดเลยเวลาที่เขาลงมาลึกๆ โอ้โห เจอโซนเส้นกริดดีดขึ้นไป อ่ะ ลงมาแล้วนะคะ ลงมาแล้ว แต่แรงขายเยอะเหลือเกิน ลงมาถึงเส้นเขียวนี่น่าเข้าออเดอร์นะ ออยนี่น่าสนนะคะ มีแรงซื้อเข้าตลอดเลย ลงมาค่ะน้อง เส้นกิจค่ะ ลงมาเลยค่ะน้อง มีแรงซื้อขึ้นตลอดเลยนะออยนะ ไม่ลงมาแล้วมั้งคะเนี่ย จะขึ้นต่อ ไม่ลงมาละ โอ้โห เส้นกิจไหม กิจไหม ลงมากิจหน่อยค่ะ หมูไม่ลงมานะคะ ไม่ลงมาที่ปลายไส้เดิมปีไม่เข้านะคะ ไม่กลับลงมาที่ปลายไส้เดิมไม่เข้านะคะ การสวนขึ้นซื้อขึ้นที่แนวต้านนี่น่ากลัวนะ ลองดูว่าคู่แท่งนี้จะทะลุลงทะลุเส้นกิจลงมาไหมนะ รอดู รอดูการวิ่งเขานะคะ ทะลุจริงๆด้วย ทะลุเส้นกิจ นี่ไม่ทะลุเส้นกิจ มาค่ะ ลงมาค่ะน้อง ใกล้เส้นกิจไหมคะ แรงซื้อเยอะนะออยนะ น่าสนนะคะ ลงมาอีกค่ะ ขอเส้นกิจนะคะ เส้นกิจ มี reject นะ มี reject ตลอดเลยนะคะ มี reject นะคะ ลงมาอีกรอบไหม โอเคค่ะ ไปค่ะ เห็น reject นะคะ เห็น reject ในโซนนี้นะคะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะเข้าออเดอร์ได้ไหม เอ้ย เราจะชนะไหม เฮ้ย โซนด้านซ้ายมือเป็นโซนแนวรับนะคะ แนวรับย่อยนะ นี่คือเห็นจังหวะของการ rejection ในโซนของแนวรับย่อยซ้ายมือนะคะ เห็นฝั่งซ้ายมือเนาะ โอเค สิบสามวิค่ะน้อง เย็นๆน้อง เย็นๆ ร่มๆค่ะ อ้าว อย่าลงมา แบบนี้ ตื่นเต้นอีกแล้ว โอเคค่ะ โอเคนะคะ วันนี้ก็สองไม้ติดเช่นเคยนะคะ สองไม้ติดเช่นเคย พยายามฝึกฝนนะคะ พยายามฝึกฝนนะคะ ไม่ยึดติดกับความสำเร็จของเมื่อวาน ทุกวันคือการเริ่มต้นใหม่เสมอนะคะ ตลาดแต่ละวันไม่เหมือนกัน โอเคนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คาดว่าน่าจะมีประโยชน์ วันช่วงนี้ลงคลิปให้รัวๆ เพราะไม่มีเวรนะคะ ไม่ได้ทำงานเนาะ ก็เลยมีโอกาสได้เทรดเร็วหน่อยสักสองทุ่มนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ตั้งใจฝึกฝนนะคะ ตั้งใจฝึกฝน ทำทุกวันให้ดีที่สุดนะคะ ค่อยๆสังเกตตลาด หาจุดเข้าออเดอร์ที่เราคิดว่าเราจะสามารถชนะมากกว่าแพ้นะคะ ดูแรงให้ดี อ่านแรงของกราฟให้ได้ ค่อยๆฝึกทุกวันค่ะ โฟกัสอะไรทำให้ได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ